บริเวณนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางของถ้ำนาคานะครับผม สวยมากนะครับ อันนี้ผู้คนก็จะมาไหว้ถ้ำภายในถ้ำนาคานะครับ ครับ เห็นคนครับ คนเข้ามาขอพรกับปู่อือลือนะครับ รู้นะครับ เข้ามา กวักทรัพย์ครับ นี่ครับ บริเวณผนังผนังถ้ำนะครับ ครับ แก้วสารพัดนึกนะครับ อันนี้นี่ลูกนี้แก้วสารพัดนึก นี่หลวงปู่ชอบนะครับ ท่านก็มากรรมฐานที่นี่นะครับ เกจิต่างๆนะครับผม บริเวณถ้ำนะครับ โอเคครับ ขอขอบคุณนะครับ